สวัสดีครับวันนี้ช่างพาซ่อม จะพามาดูการซ่อมทีวี สำหรับวันนี้เป็นทีวี TOSHIBA รุ่น สามสิบสอง เอช วี หนึ่งศูนย์ ที ครับ อาการคือเปิดไม่ติดนะครับเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กลองดูว่ามัน อาการจะเป็นแบบไหนครับนะครับ เสียบปลั๊กก่อนนะ เสียบปลั๊ก ปกติถ้าเราเสียบปลั๊กจะต้องมี ไฟ standby ขึ้นตรงมุมนี้ครับมาเนี่ยครับ แต่นี้ไม่มีอะไรขึ้นเลยฮะเนี่ย ก็น่าจะเป็น ส่วนใหญ่ก็น่าจะเสียที่ supply แล้ว เนี่ย เดี๋ยวเรามารื้อแล้วก็ดูไปด้วยกันว่า มันจะเสียตัวไหนเปลี่ยนอะไรบ้างครับ หลังจากที่เรา แกะฝาหลังออกมาก็จะ เห็นว่ามีสองบอร์ดด้วยกันครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นเมนบอร์ด แผ่นเล็กๆฮะไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับรุ่นนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็น supply อาการไฟไม่เข้าต้องเช็ค supply ก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราจะวัดฟิวส์ดูก่อนเพราะว่าไฟไม่เข้า ตั้ง R คูณหนึ่งเหมือนเดิม ฟิวส์ขาดฮะ ฟิวส์อีกตัวหนึ่งซึ่งรุ่นนี้จะมีฟิวส์สองสองตัวครับ อีกตัวหนึ่งไม่ขาดครับ ฟิวส์ตัวตัวแรกขาดคือฟิวส์ไฟทางเข้าครับ อาจจะมีปัญหาช็อตอะไรสักอย่างครับเดี๋ยวต้อง รื้อออกมาดูก่อนครับ มา ดูวงจรมันก่อนว่ามันทำงานแบบไหนครับ ถอดสายออกก่อนนะเอาเฉพาะ supply มาซ่อม โอเค เราก็มาดู มันก็จะมีวงจร สามชุดหลักๆเลย หลักๆมีสามชุดครับก็คือชุดนี้ นี่เป็นวงจรอัพไฟ ตัวนี้ก็เป็น supply จ่ายไฟเลี้ยงวงจรฮะนี่ ไอ ซี ตัวนี้ ส่วนอีกอชุดนี้ ชุดนี้ก็จะเป็น ขับหลอดฮะชุดนี้ ชุดนี้จะเป็นชุดขับหลอดคือจะทำงานหลังจากที่ ไฟจ่ายออกไปแล้วนะครับ ทีนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อ ชุดนี้ ไปจ่ายให้ เมนบอร์ดและเมนบอร์ดสั่งมา ชุดนี้ถึงจะทำงานได้นะครับ เนี่ย อัพไฟให้เป็นสามร้อยแปดสิบนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะวัดดูก่อน วัด MOSFET ตัวนี้ดูก่อนว่ามันช็อตไหม เพราะว่าฟิวส์ขาดฮะ มาตั้ง R คูณหนึ่งธรรมดาฮะ อ่า ก็ อ๋อ เนี่ย ช็อตเท่านี้ นี่วัดอ่า เนี่ย นี่วัด อ่าเนี่ยสองขานี้ดูก็รู้เลยครับนี่ ว่ามันช็อตไหม ดูนะ เนี่ย ปกติจะต้องไม่ขึ้นนะ เนี่ย มันต้องขึ้นด้านเดียวฮะแต่อันนี้มันขึ้นทั้งสองด้านอย่างนี้ เนี่ย มันช็อตถึงกันหมดเลยครับเนี่ย แล้วเราจะถอด ถอดมอสเฟตตัวนี้ออกมาวัดดูอีกที จะเป็นเบอร์ เค สิบ เอ หกศูนย์ ดี ครับเนี่ย สิบแอมป์หกร้อยโวลต์ครับอ่า เดี๋ยวเราจะลองใส่แล้วก็เปิดลองดู เดี๋ยวเราจะ วัดเปรียบเทียบให้ดูนะครับอ่าตัวที่ใช้ได้กับตัว ที่เสียครับ เนี่ย แล้วก็ตั้ง R คูณหนึ่งเหมือนเดิมครับ เนี่ย นะฮะ ดูดูตัวนี้นะฮะ นี่ ขึ้นใช่ไหมครับ เนี่ย ขึ้นนะครับอันนี้มันขึ้นถึงกันหมดเลยครับนี่เห็นไหมครับ ทุกขาเลยนี่เนี่ย เนี่ยมันถึงกันหมดแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย ถึงกันหมดแต่ตัวนี้นะฮะเนี่ย ฮะ ไม่ขึ้นนะฮะจะขึ้นเฉพาะขานี้ฮะเห็นไหมฮะ แต่เวลา สลับข้างก็ต้องไม่ขึ้นนะนี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยให้ดูอีกทีนะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกทีฮะ นี่ อันนี้เนี่ยไม่ขึ้นใช่ไหมครับเนี่ย เอาดำจับ ขากลางเนี่ยจะไม่ขึ้นนะ เนี่ยเอาแดงขึ้นนะ เนี่ย ตัวที่เสียนะ ขึ้นหมดแล้วเห็นไหม ขึ้นทุกขาเห็นไหมครับขึ้นทุกขาเลยฮะนี่นี่ เนี่ยขึ้นทุกขา แต่ตัวนี้ขานี่นะไม่ถึงเห็นไหมครับ ขาขาเกตนี่จะไม่จะไม่ถึงใครเลยครับเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ตัว นี้เข้าไป โอเค แล้วก็ ทีนี้ก็บัดกรีเลยฮะ สำหรับฟิว อ่าเนี่ย สำหรับฟิวนี้จะยังไม่ จะยังไม่ใส่นะผมจะใช้ หลอดไฟอ่า ต่อคร่อมตัวฟิวไว้ก่อนครับ คือเป็นฟิวขาดนะไม่ใช่ไปคร่อมตัวที่ไม่ขาดนะครับ นะ ต่อแทนฟิวนะครับ เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดเครื่องช็อตเนี่ย หลอดก็จะติดสว่างขึ้นก็จะทำให้เครื่องไม่เสียหายไปมากนะครับ เนี่ย เนี่ย อ่าเนี่ย แล้วก็ เราจะวัดไฟออก จุดนี้ฮะเนี่ยจะมีคอนเดนเซอร์อยู่เนี่ย ก็ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม โวลต์นะฮะ อ่า แล้วก็สังเกตหลอดไฟนะฮะ ถ้าหลอดไฟ ติดแสดงว่าเครื่องไม่ทำงานฮะแสดงว่าเครื่องช็อต แต่ ถ้าหลอดขึ้นหรี่แล้วก็ดับแสดงว่าเครื่องโอเคฮะ อ่าตัวนี้ก็จะวัดไฟไว้ที่ ตั้งไว้ที่ห้าสิบกว่านะ อ่า อ่าเดี๋ยวฮะเสียบปลั๊กดูก่อนฮะ ให้สังเกตหลอดไฟเอานะ อ่า หลอดไฟไม่ติดก็แสดงว่าเครื่องทำงานฮะ ทีนี้ก็จะวัดไฟดู วัดไฟจุดอ่าจุดนี้ฮะ เนี่ย มันจะออกจุดนี้ ตรงคอนเดนเซอร์เนี่ย อ่า อ๋อฮะ เดี๋ยว ไฟจะออกตรงจุดนี้ฮะอ่าวัดอ่าวัดเลย อ่า ได้ประมาณสิบสามโวลต์ฮะเนี่ยฮะ อ่าเห็นไหมครับ ก็ได้ประมาณสิบสามโวลต์อ่าเนี่ย อ่า ก็แสดงว่าเครื่องทำงานฮะ เดี๋ยวจะเราจะ ประกอบแล้วก็ ต่อเข้าอ่า เครื่องเปิดทดลองดูแล้วก็เปลี่ยนใส่ฟิว เหมือนเดิมไว้ก่อนครับ ใช้ฟิว ห้าแอมป์นะ อ่า โอเค อ่า ปิดน็อต ทีนี้ก็เสียบปลั๊กเลย อ่า โอเค อ่า backlight ติดละ อ่า backlight ติดแล้วตอนนี้เนี่ย backlight ติดแล้ว เดี๋ยวเราจะพลิกดูว่า มีแสงไหมฮะ อ่า โอเค ก็ โอเคครับมีภาพ แต่เราไม่ได้ต่ออ่า ลำโพงครับก็เลย ทดลองแต่ภาพนะ ก็ สรุปตัวเสียได้เลยครับ อ่าก็คือเปลี่ยนมอสเฟตหนึ่งตัวเบอร์ เค สิบ เอ หกศูนย์ ดี ครับ เกิดการช็อตครับก็ ขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรา กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่าง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ